คุณผู้ชมกำลังอยู่กับ Osiris ครับ 22 มีนาคมครับ วันศุกร์นะครับ ก่อนที่จะมีการเลือกตั้งอาทิตย์นี้ก็อย่าลืมไปใช้สิทธิ์กันครับคุณผู้ชมครับ และหลังจากนี้นะครับอาทิตย์หน้าเราอาจจะได้เห็นรัฐบาลและนะครับครม.ชุดใหม่ครับอ่ะเข้าเรื่องกันก่อนครับ
ถ้าได้
เมื่อคืนเนี่ยขอบอกว่าค่าเงินมันดุเดือดมากนะครับ ราคาทองเนี่ยมันลงมาเล็กน้อย ค่าราคาทองบ้านเรานะครับลบ 50 บาท คือถูกลง 50 บาท 19,700 ครับ แท่ง 96.5 ขายออก รับซื้อคือ 19,600 บาท รูปพรรณยังคงยืนเหนือ 20,000 ครับ ขายออก 20,200 บาทครับ รับซื้อคืนนะครับ 19,253 บาทครับ กองทุนทอง SPDR นิ่งๆนะครับ นี่คือสัญญาณของนะครับแนวโน้มทองคำระยะยาวนะครับ ถ้ามีการซื้อเยอะซื้อเพิ่มมากๆเนี่ยทองดีครับ แต่ตอนนี้นิ่งสถานการณ์เงียบมากนะครับสำหรับกองทุนทองคำดาวโจนส์บวกเมื่อคืนครับ
ตำรวจก็ได้ครับ ตำรวจ
<coughs> ขอประทานโทษครับ ดาวโจนส์บวกเมื่อคืนครับ 25,000 นะครับ 962 จุดครับ
อีเมลเดี๋ยวแป๊บนึงนะ
บวกไป 216 จุดนะครับ การบวกเยอะๆของตลาดหุ้นนะครับ แน่นอนครับย่อมส่งผลลบต่อราคาทองคำเดี๋ยวมาดูปัจจัยกันครับว่าเกิดอะไรขึ้น บาททรงตัวครับ 31 บาท 71 สตางค์นะครับ เอาบาทมาให้ดูแบบเป็นกราฟกันบ้างนะครับ เวลาไปคุยกับเพื่อนนะครับ เวลาไปมองที่อื่นจะได้ไม่ตกใจนะครับ บางท่านรู้อยู่แล้วโอเค แต่บางท่านเนี่ย
อันนี้จะเข้าแต่ละคน
อาจจะยังไม่มีความเข้าใจค่อยๆดูไปครับ เราจะใช้ภาษาง่ายๆ พูดคุยกันง่ายๆก็พอนะครับ 31 บาท 71 สตางค์ก็อยู่ในโซนนี้นะครับ ก่อนหน้านี้กลางเดือนกุมภาเห็นไหมครับ แข็งค่ามาโดยตลอดประมาณ 31 บาทถ้วนด้วยซ้ำแล้วก็อ่อนค่าเห็นไหมครับ ก็ประมาณ 31 บาท 80 สตางค์ 90 สตางค์อยู่แถวๆนี้นะครับ เพราะฉะนั้นตอนนี้อย่างที่บอกครับ อาทิตย์นี้น่าจะทางออกข้าง ภาษาเป็นศัพท์นะครับ ถ้าเป็นศัพท์เทคนิคในข่าวเขาเรียก sideway ภาษาชาวบ้านคือเคลื่อนไหวในกรอบแคบๆ ไม่ไปไหนครับ ข้างล่างจะอยู่ประมาณ 31 บาท 55 สตางค์นะครับ ข้างบนนะครับ 31 บาท 80 สตางค์ หมายความว่าถ้าบาทแข็งนะครับ ก็จะประมาณ 31 บาท 55 สตางค์ ถ้าอ่อนได้มากสุดนะครับ อาทิตย์นี้เขาก็จะประเมินว่า 31 บาท 80 สตางค์ นี่คือตัวอย่างครับ และที่บอกว่าดุเดือดเมื่อคืนครับคุณผู้ชม เงินดอลลาร์นะครับ หลังจากที่อ่อนค่าไปจากการที่ประชุมธนาคารกลางแห่งชาติสหรัฐหรือเฟดเนี่ย บอกว่าไม่ขึ้นดอกเบี้ย ก็มาแถวๆนี้ครับ เช้าเมื่อวานแต่เมื่อคืนที่ผ่านมานะครับ ถ้าอ่านข่าวจากหน้าแน่นอนครับ ตัวเลข jobless claim นะครับ ตัวเลขนี้คือตัวเลขขอรับสวัสดิการครั้งแรกของสหรัฐนะครับ ผลปรากฏว่าลดลง ลดลงคือสื่อความหมายว่าเศรษฐกิจของสหรัฐกำลังจะดี แต่ในขณะที่เฟดไม่ขึ้นดอกเบี้ยแล้วอะไรมันนะครับ เป็นตัวฉุดให้ค่าเงินเนี่ยกลับเข้ามา สาเหตุที่1ครับ พันธบัตรอย่างที่เรียนครับตอนค่าเงินสหรัฐตกเมื่อวานพันธบัตรสหรัฐถูกมากๆนี่จะเป็นโอกาสของ Bargain Hunter นะครับพูดยากๆอีกแล้ว Bargain Hunter พูดศัพท์เทคนิคถ้านะครับถ้าเป็นภาษาชาวบ้านก็เรียกว่านักล่าของถูก แบบว่าเวลาไปห้างแล้วเจอ 70-80% แล้วเนี่ยกลูเข้าไปนั่นแหละครับก็เรียก Bargain Hunter คือนักล่าของถูกนะครับพันธบัตรรัฐบาลนะครับเมื่อคืนมีแรงซื้อพันธบัตรรัฐบาลสหรัฐเนี่ยมีแรงซื้อกลับเข้ามานะครับเพราะฉะนั้นเองมันเลยส่งผลให้ค่าเงิน US ดอลลาร์เนี่ยกลับตัวมาแข็งค่านะครับนี่คือประเด็นที่1นะครับประเด็นที่2ไปดูกันต่อครับเมื่อวานนะครับ จำโรนัลด์ทรัมป์ได้ไหมถ้าโดนัลด์ทรัมป์คือประธานาธิบดีสหรัฐแต่ทรัมป์เองเนี่ยเขาเป็นประธานมนตรีของยูโรพูดได้ง่ายแล้วกันไอ้ที่ยูโรประชุมกันมาว่าจะเลื่อน Brexit ให้กับอังกฤษได้ไหมคนนี้แหละครับเป็นหัวหอกใหญ่ เมื่อวานบอกเดี๋ยวเลื่อนให้แต่อังกฤษต้องนะครับยอมรับข้อตกลงก่อนหน้านี้ไปเสียก่อนแล้วเราประเมินกันแล้วครับคุณผู้ชมครับบอกแล้วว่า EU กับอังกฤษได้เสียกันที่ภาษีคิดง่ายๆแค่นี้คุณผู้ชมครับ EU กับอังกฤษได้เสียกันที่ภาษีถ้าเป็นอย่างนี้แสดงว่าข้อตกลงที่ทำไว้ก่อนหน้านี้ดีและ EU ไม่อยากให้อังกฤษนะครับเลื่อนออกไป แต่ปรากฏว่าเมื่อวานให้สัมภาษณ์ใหม่อีกรอบนึงบอกว่า EU จะขยายเวลาให้อังกฤษถึงนะครับ22 พฤษภาถ้ารับมติดังกล่าว และไอ้ตรงและนี่แหละครับคุณผู้ชมครับเขาบอกว่าถ้าไม่รับ ขยายให้ถึง 12 เมษาคือดันไปเปิดช่องว่าไม่รับก็ได้ และขยายเวลาให้ด้วยแม้จะไม่เยอะแต่มันทำให้ภาพลักษณ์ความน่าเชื่อมั่นนะครับลดลง นะครับบางข้อแสดงว่ามีบางข้อถ้าไม่รับแล้วอังกฤษมีเวลาแก้ประมาณสัก 2-3 อาทิตย์ก่อนที่กลับไปยื่นใหม่ถูกไหมครับก่อนที่จะลงมติกันใหม่ภายในประเทศว่ารับหรือไม่รับอีกรอบนึงก็แสดงว่ามันเปิดช่องให้อังกฤษต่อรองเรื่องภาษี มันมี2เรื่องครับ1อังกฤษค้าขายเองกับยูโร 2ไอร์แลนด์นะครับถ้าจำไม่ผิดนะครับอันนี้ผมร้างมานานแล้วต้องบอกว่าความจำผมไม่ได้เข้าไปตามเรื่องนี้มานานรู้สึกว่าไอร์แลนด์แถบไอร์แลนด์เหนือจะได้ยกเว้นภาษีนะครับผิดถูกยังไงเดี๋ยวกลับมาบอกคุณผู้ชมอีกทีนึงอังกฤษไม่ยอมแค่นั้นเอง นะครับอังกฤษไม่ยอมรู้สึกว่าอังกฤษจะไม่ยอมเรื่องนี้คือมันได้เสียที่ภาษีในเรื่องนี้แต่ยูโรดันเปิดช่องให้อังกฤษนะครับมีทางออกค่าเงินยูโรร่วงเลยฮะ พอเงินยูโรร่วงดอลลาร์ขึ้นไม่ต้องคุยครับทองอ่อนตัวแน่นอน เห็นไหมครับทองอ่อนตัวมาเรียบร้อยแล้วทีนี้ภาษาเทคนิคมันจะไปสุดตรงนี้หรือยังนะครับยังไม่แตะ อันนี้แหละฮะแสดงว่ามีปัจจัยที่มันซ่อนอยู่ปัจจัยพื้นฐานที่ซ่อนอยู่ทางเทคนิคเองนะครับตัวก็ยังไม่แตะ70เมื่อวันกะว่าจะแตะใกล้แต่มันได้ไหมชุดนี้ได้ แต่หลังจากนี้ถ้ามัน rebound ขึ้นไปแตะ70คือมากกว่าตัวนี้ถามว่าชุดนี้ทั้งชุดถือเป็นสัญญาณกลับตัวลงไหมเป็น เอาอย่างนี้ก่อนในราย 240 นาทีมีสัญญาณกลับตัวอยู่เหมือนเดิมแต่
ตัวใหญ่แล้วก็ E ไป
ในรายวันไปแตะแล้วไปฮิตแล้วนะครับและตอนนี้กำลังจะอ่อนตัวลงมองว่าอ่อนตัวฮะ ยังมีอีกจุดหนึ่งนะครับที่จะขึ้นไปทดสอบได้นะครับอย่างที่บอกครับเมื่อวานมี3ทาง แต่เอาที่ว่าเอาในใจพิธีกรก่อนว่าพิธีกรเลือกแบบไหนชอบแบบไหนและประเมินสถานการณ์ปัจจุบันและอัปเดตให้แล้วกัน
เขียนเนื้อแล้วส่ง
เป็นไปได้ที่สุดทางนี้ฮะ ถามว่าทำไมทางนี้มีโอกาสอ่อนตัวลงจากที่ Brexit เนี่ย EU เนี่ยยอมเสียเปรียบ
แต่ที่
แต่จะมีโอกาสกลับตัวขึ้นถ้านะครับ
แก้
เน้นไปยังประเด็นนี้สหรัฐกับจีนตกลงกันไม่ได้และตอนนี้มันยังตกลงกันไม่ได้แล้วมันเงียบทรัมป์เองบอกว่าจะเก็บภาษีตลอดนะครับจนกว่าจีนจะยอมรับข้อตกลง ข่าวที่ออกมาเมื่อวานเนี่ยทางการจีนก็ไม่ได้ออกเรื่องนี้ที่จะตอบโต้หรือมีมาตรการอะไรแต่เขาบอกว่า ตอนนี้ทางการจีนเตรียมจะลดแวตภาษีมูลค่าเพิ่มภายในประเทศเห็นไหมครับเขาไปแก้อีกทางหนึ่งคือถ้าผู้ส่งออกผู้ประกอบการหรือนักลงทุนหรือนักลงทุนรายย่อยนักธุรกิจของเขาเนี่ยต้องส่งออกของไปที่สหรัฐเจอกำแพงภาษีของสหรัฐ นะครับแสดงว่าของจีนจะขายได้น้อยลงในขณะเดียวกันคือรัฐบาลจัดเก็บภาษีจากผู้ค้านักลงทุนในประเทศตัวเองอยู่แล้วสิ่งที่จะช่วยเหลือและเจือจุนนะครับ นักลงทุนในประเทศตัวเองได้คือลดภาษีที่จะ รัฐต้องการคือเขามองอีกทางหนึ่งว่าถ้าไม้นี้ตกลงกันไม่ได้จริงเขาจะมีมาตรการช่วยเหลือนะครับคนของเขาในประเทศไอ้ตรงนี้แหละครับที่เป็นจุดสำคัญที่มองว่ามีโอกาสที่จะตกลงกันไม่ได้อยู่เพราะฉะนั้น Brexit นะครับ EU ยอมเสียเปรียบถ้า EU เสียเปรียบทองร่วงเพราะค่าเงินยูโรร่วงและนะครับทางที่จะขึ้นไปต่อคืออังกฤษประธานโทษครับจีนกับสหรัฐตกลงกันไม่ได้ ทางอื่นมีอยู่ไหมมีแต่ทำว่าจางๆที่เลือกทางนี้เพราะสถานการณ์ล่าสุดมันเป็นอย่างนี้และจะอัปเดตให้คุณผู้ชมฟังทุกวัน แล้วกรอบการลงทุนเป็นยังไงเมื่อคืนประมาณ130 บาทราคาทองคำแท่งออนไลน์ออสลิสซื้อได้ถูกนะครับ 19,615 บาทและขายได้แพงสุด 19,740 บาทกรอบ130 กว่าบาทเล่นกรอบกว้างๆพอสมควร เพราะฉะนั้นทั้งสั้นและกลางนะครับยาวอย่าพูดเลยเพราะว่าบางท่านบอกว่ามีกำไร500เนี่ยก็ยังไม่อยากขาย นะครับอยากขายที่1,000ก็ต้องรอต่อถูกไหมฮะก็ต้องรอต่อแต่ถ้าบอกว่า300ก็อยากขาย500ก็อยากขาย50ก็อยากเอาเน้นกรอบนี้ฮะ 19,600 ต่ำกว่านี้ซื้อได้ แล้วใช้แนวนี้เลยครับหลังจากนี้แม้มันจะขึ้นไปตรงนี้เพราะค่าเงินบาทเนี่ยมองแล้วว่ามันจะไปสนับสนุนก็ไม่เกินแถวนี้ 19,750 ใกล้เคียงจากนี้ไม่ต้องเกินนี้แหละใกล้เนี้ยขายออกก่อนแล้วถือเงินสด ต่ำกว่านี้นะครับซื้อได้นะครับในภาพรวมนี้ก็แสดงว่า 2 3 4 อาทิตย์ข้างหน้าถ้าเกมยังคงไซด์เวย์และเป็นอย่างนี้ต่อต่ำกว่านี้ซื้อเก็บและรอขายเมื่อใกล้ 19,750 ครับ สำหรับรายการวิเคราะห์ราคาทองคำกับออสซิต้องจบลงเพียงเท่านี้ก่อนพบกันใหม่อาทิตย์หน้า สวัสดีครับ